ความรักช่วงนี้ยังดีอยู่ไหม ดูดวงความรัก สิบสอง ราศี ราศีมังกร ความรักเรื่องไหนควรทำอย่างไรขอให้คิดให้ดี อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก ราศีกุมความรักอยู่แบบสบายๆ เข้าใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง แต่ไม่มีอะไรค้างคาใจ ราศีมีนความรักปัญหาที่คิดว่ามันหนัก สุดท้ายขอแค่พูดคุยกันก็ผ่านไปได้ไม่ยาก ราศีเมษความรักระวังความเข้าใจผิดระหว่างกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องคิดก่อนพูด ราศีพฤษภความรักค่อนข้างเข้าใจกันดี ระวังแค่เพียงเผลอใจออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง ราศีเมถุนความรักบางเรื่องอย่าตัดสินใจคนเดียวควรปรึกษาคู่ครองให้ช่วยกันคิด ราศีกรกฎความรักหาเวลาชวนกันไปทำบุญทำทานบ้าง เพื่อจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ราศีสิงห์ความรักยังไม่มีเรื่องน่ากังวลใจเท่าไหร่อยู่กันแบบเข้าใจคอยสนับสนุนกัน ราศีกันความรักเริ่มกลับเข้ามาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง ปัญหาพอมีบ้างแต่ไม่น่ากังวลใจ ราศีตุลความรักระวังความขัดแย้งที่มาแบบไม่รู้ตัวมาก่อน เกิดการทะเลาะกันแบบงงๆ ราศีพิจิก ความรักปัญหาที่เคยมีเริ่มกลับมาดีอีกครั้ง คุยกันเข้าใจมากขึ้นมีความสุข ราศีธนู ความรักเรื่องไหนที่ไม่พอใจแต่ไม่ทำให้เกิดปัญหาขอให้ปล่อยผ่านไปบ้าง ดูดวงแม่นคลิกเลย ดวงเด็ด ดอทคอม